ข้าวครับเขากับบรรยากาศ
โอ้ยจะจอมโอ้ยจะจอมติดฝน
ยายจอมติดฝนอยู่ลูก
ย่าจอมอยู่ไหน นั่นน่ะ
เรามีปลาเผากับ
จะจอมอยู่บ้าน
แจ่วกบ
แล้วย่าจอมจะมาเหรอ
มาจะจอมเอาติบข้าวเอาอันนี้มาแล้ว
มีปลาหมึกด้วย
มาไม่ได้เราติดฝนแล้ว
เดี๋ยวจองต้องมาแม่
แล้วย่าจอมวนกลับไปเรา
ลืมกระเป๋าตังค์
เดี๋ยวจองมา
ดูครับบรรยากาศเราอยู่ในบ้านนะครับ
แม่จะลากทำไมมันผิดนะ
ดีที่ไฟเราไฟส่อง
มันไม่ได้ผิดเลย หรอ
ประตูหน้าบ้านเป็นไฟของ
แม่เอาความจัดมาแต่
ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ครับก็เลยไม่มีปัญหา โอ้ยผมเสียดายต้นกล้วยผมกลัวมันหัก มีสวนกันลมพอดี โอ้โอ้โอ้ โอ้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 บ้านเราเอาแล้วครับบ้านเราตอนนี้ เป็นไงครับบรรยากาศของบ้านเราโครมแล้วครับโครม อะไรหล่นโครมคาม
หม้อปลาหม้อ
หม้อหล่น โอ้ประตูบ้านฝั่งนี้เป็นไงบ้าง โอ้ย พายุครับเพื่อนๆพายุ อันนี้ของแท้เลย โอ้เดี๋ยวต้องปิดประตูซะหน่อยละ เราจะเปิดไปถ่ายให้ดูนะครับคงไม่ไหว โอ้ยหม้อแหกสแลกขาดเลย เด็กกินข้าวมาจากเตะบอลเป็นไงลูก เตะบอลสนุกไหม สนุก หิวข้าวเลย โอ้ดูเนื้อปลา กินข้าวเขากับบรรยากาศ โอ้แล้วว่าชิมปลาหมึกสักไม้ดิ เอาตัวไหนดี
ถ้าเขาเริ่มเล่นบอลเร็วหนูก็เล่น
หมึกยักษ์
แต่ถ้าเขาเล่นบอลช้าหนูต้องรอ
เนี่ยลูก
คนแก่ที่จะกระโดดไปก็ไป
แม่น้องคือแม่เราประมาณอย่างเรามาแล้ว
แม่แล้วทำไมแม่แอนไม่ถึงมาเตะตรงเนี้ย
ฮะ
ที่โรงเรียนหนูก็เตะละ
พี่วัตถุคะ
มันร้อนมันร้อนไม่ใส่
ใส่
มันลองถ้าจองมาก็ไม่ได้สอนทอง
ไม่ใส่
ไอ้จอมไม่มาแล้วมาก
โอ้ มาแล้วผลมาแล้ว กินเลยลูกกินเลย เอาเหลือไว้ให้ย่าแค่นั้นเองเราก็กินไป แจ่วกบเนี่ยของแซ่บเลย
แม่เอาหนูกินแตงกวาเนื้อข้าวเลยไหม
แจ่วกบ ปนกบนะครับกับผักสด
ต้องใส่ข้าวด้วยเดี๋ยวปวดท้อง
เรายืนกินเนี่ยอร่อยดี โอ้โหน้ำรั่ว หลังคานะครับใส่กระมังเกือบเต็ม
โอ้ มันเป็นเทที่เต็มได้แบบนี้
เกือบเต็มเกือบเต็มมันหยดแค่นั้นเองนะลงจากรูน็อตป่ะ
นั่นเหรอเรื่องแค่นี้จนจะเต็มกระมังนะ
มันหลายเที่ยวแล้วไง นะครับปนกบครับ อร่อยครับ กินกับผักชีลาว ซื้อมาว่าจะแกงอ่อม กับป่นกบดีกว่า ปลาเผายังไง ปลาอบเนาะ
ปลาอบ ปลาอบหม้อไฟ
หม้อไฟฟ้า อร่อยไหมเด็กๆ เด็กๆมาจากเตะบอล เป็นไงบ้างใครเป็นประตูวันนี้พี่ๆเหรอ เหรอน้องเหรอน้องเป็น รับได้ไหมลูก
ไม่หนูเป็นตอนท้าย
เหรอเป็นตอนท้าย
ตอนที่ฝนจะตก
พี่ซีฟดู
น้องบอกน้องเซฟเลย
ซีฟเป็นน้ำรัวแขนหัก
ข้าวเขาใส่ผมครับ อาหารแท้เลย ผักเราแตงกวาด้วยครับ ผักสดๆนะครับ เขือทูก็มีผักชี ผักกาดแตงกวา ต้นหอม ชีไปเรื่อย แซ่บครับแถมเลย
ฮึบ หวานมาก
เอาลูก เนื้อปลาเนื้อปลา
มามามา
<laughs> รอ สองหนุ่มสองหนุ่ม ข้าวเหนียวร้อนๆ สงสารแม่กลับไปแล้วกลับลงมาไม่ได้เลย เดี๋ยวฝนซาแกคงลงมากินนะครับ โอ้ฝนหนักมาก ปลาเราจะไม่หนีบ่
ปลาโอ๊ยน้ำท่วมนครพนมแน่ๆเลย
ยังไม่ได้ปิดปากคอไว้
เนี่ยก็มันก็ลง มันไม่ท่วมบ้านเราหรอก เรียกว่ามันก็ไหลลง
โอ้ตกหนักมากครับดูครับ
น้ำเราก็รองรับเอง มาด้วย
โอ้ รถวิ่งผ่าน ตกหนัก ตกหนักครับ ขอกินข้าวกันต่อครับผม กับลูกๆ เรา แต่ผมหล่อเลย <laughs> กินลูกกิน หัวเปียกว่ะ ปวดหัวไหม กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
แม่ หนูกินข้าวห้าคำ หนูกินแล้ว
นะ
หนูจะกินข้าวห้าคำ หนูกินแล้ว
เป่าก่อนลูก เย็นยัง กินข้าวกับปลานิลเผา <laughs> ร้อน
ก็เหลืออยู่นะ
ร้อน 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 โอ้ เยี่ยมเลย เก่งมาก <laughs> พี่พีช กินเหมือนน้องนะลูก เออ อันนี้ดี
มีครับ มียาว
ฮะ
เอาน้ำ
ปลาเหรอลูก อยากให้ได้ยินเสียงบรรยากาศชัดๆ นะครับ ถ้ารำคาญก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> รำคาญเสียงฝน
แม่ หนูไปลงรถก่อนนะ
ได้ไหม ลืมอะไรสักอย่าง
กระเป๋า กระเป๋ามาที่ลูก
เปียกไหมลูก เอาไปตากไหมลูก ฝนสาดแล้วลูก ปิดประตูเลยก่อน เนื้อปลา
หวานมาก
หวานมากเลย ปลาสด โอ้สงสัยจะทั้งคืนครับเพื่อนๆวันนี้ ฝนเนี่ยสงสัยจะตกทั้งคืน ไม่มีทีท่าว่าจะซาเลยครับอ้าวไฟดับซะแล้วเพื่อนๆโอ้โหเราเหลือแต่ไฟที่ อ้าวมาแล้ว เตือนครั้งที่หนึ่งนะครับผม เตือนครั้งที่หนึ่งเราต้องรีบกินข้าวแล้วครับ ดีเรามีไฟที่เป็นไฟแสงอาทิตย์อยู่ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฮะ โอเคครับไฟจะดับแล้วครับไปแล้วครับผม